ไฮไลท์ความสวยเขาอยู่นี่ วิวหลักล้านเลยอย่างนี้นี่โฮมสเตย์สมบัติของเปิ้ล เกาะช้างเลี้ยวซ้ายทุกคนเนี่ย ห้องละ300 บาท เนี่ย <laughs> 300นะห้องเนี่ยทุกคน อ้วนตะโกนเรียกแล้วครับ <laughs> อะไรอ่ะ
เก๋า
โอ้ย โอ้โหเป็นซิปอะ สมบัติของเปิ้ล สวัสดีครับ ตอนนี้ช่างเดชอยู่เกาะช้าง เกาะช้างเลี้ยวซ้ายช่างเดชพาทุกคนมา พักโฮมสเตย์ โฮมสเตย์ก็ชื่อสมบัติของเปิ้ล อยู่ทางเกาะช้างเลี้ยวซ้าย เราลงเรือเฟอร์รี่ปุ๊บ ขี่เลี้ยวซ้ายมาราวๆสัก20 กว่ากิโลครับ ก็จะถึงโฮมสเตย์ แต่ว่า รถเนี่ยต้องจอดด้านนอก เขาจอดที่ลานจอดรถของร้านสลักเพชรซีฟู้ด แล้วก็จะมี ซาเล้งมาขนของ จากรถแล้วก็วิ่งเข้าตัว โฮมสเตย์แต่ว่า ทางมันเล็กครับรถยนต์เข้าไม่ได้นี่ แต่ว่าช่างเดชไม่ได้ไปซาเล้งกับเขาอยากเดินดูว่ามันจะไกลสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางครับนี่ จะพาทุกคนมาพักโฮมสเตย์มาพักผ่อนกันหนึ่งคืนเนาะ ที่เกาะช้าง <laughs> บรรยากาศฝนๆหน่อย ช่วงนี้จังหวัดตราดเข้าฤดูฝนแล้วครับ ก็เดินเข้ามานี่น่าจะ สังเกตว่าสักประมาณน่าจะ500 เมตรได้เนาะ ก็ใครไม่อยากเดินเขามีซาเล้งหลับ แต่ว่าสังเกตอยากเดิน อยากดูบรรยากาศตามทางเดินเนี่ย ทางมันเล็กเกินเนี่ยถนน รถยนต์มันเข้าไม่ได้ครับ นู่น บรรยากาศสวยเกาะช้างเกาะช้าง ไก่ถึงแล้วครับไก่ถึงแล้ว ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมา พักอย่างเดียวคือโฮมสเตย์เนี่ย เขาเด่นเรื่องสามารถตกปลา ข้างหน้าโฮมสเตย์ข้างๆโฮมสเตย์ได้เลย ไปเที่ยวไหนก็เราคนชอบหากินน่ะ ก็ไม่พ้นจะหากินนะ <laughs> โฮมสเตย์เขาตกปลาได้ นะสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับลุงสมบัติครับ
<laughs> โฮมสเตย์นี่
สมบัติของเปิ้ล
สมบัติของเปิ้ล
เชิญเลยครับ
เขาบอกว่าที่นี่ พักผ่อนได้แล้วก็ตกปลาได้เนาะ
ได้ด้วยครับ
ทำกันเองก็
ป้าเปิ้ล
ครอบครัวเนาะป้าเปิ้ล
ครับนุ่นป้าเปิ้ลนุ่นป้าเปิ้ล
สม <laughs> เนี่ยป้าเปิ้ลสวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตมาพักผ่อนสักหนึ่งคืนครับนี่ บรรยากาศเข้ามาในตัวโฮมสเตย์ ก็จะเป็นทางเดินเล็กๆก็จะมีห้องทางซ้ายทางขวาไปเรื่อยเนาะ ช่างระเดชมาพักแบบห้องแอร์ราคา 1,000 2 เตียงครับนี่2 เตียงก็พักได้2 คนได้แล้วก็4 คนได้ครับนี่เป็นเตียงใหญ่นอนได้เตียงละ2 คน ให้โคโดรีวิวละ มีโซนข้างหลัง มีโซนห้องน้ำนี่ดูห้องน้ำเขาหน่อย ก็เป็นโฮมสเตย์บานๆครับนี่ ห้องน้ำเป็นชักโครกมีเครื่องทำน้ำอุ่นก็มาตรฐาน ระดับโฮมสเตย์มีแบบนี้ก็ถือว่าหรูหราแล้วฮะ นี่ตอนนี้เป็นโซนหลังห้อง ก็มี บรรยากาศแบบชุมชนริมน้ำอ่ะเนี่ย ห้องพักเขามีหลายราคาครับอย่างช่างเดชมาห้องนี้ 1,000 ช่างเดชจะมาให้ดูโซนนี่ เนี่ย โซนนี้เขาจะเป็นห้องซอยห้อง เล็กๆก็ ราคา700เดี๋ยวพามาดูห้อง700กันหน่อย นี่ อ๋อเป็นห้องแอร์เหมือนกัน เนี่ยอย่างนี้พักได้2คนครับ เป็นเตียงเดี่ยว1เตียง1ห้องราคา700แบบนี้ เขาจะเป็นห้องเล็กๆแล้วเขาจะมีห้องน้ำแยกมาตรงนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นห้องซอยห้องหนึ่งห้องหนึ่ง แล้วก็จะเป็นห้องน้ำเขาเรียกห้องน้ำรวมเนาะ เนี่ยเป็นห้องน้ำรวมๆแบบนี้ครับ ใครอยากส่วนตัวก็เลือกห้องละพันก็มีห้องน้ำในตัว ใครอยาก ถูกราคาหน่อยก็ ห้องละ700เป็นห้องแอร์เหมือนกัน โฮมสเตย์นี่ทางเดินเขายาวมากนี่แม่ส่วนนี้เป็นสวนห้องอาหารเนาะ ห้อง ที่ทานอาหารเนี่ยดูใหญ่โต ยังกับสารวัตร <laughs> นู่นแล้วใครอยากตกปลาหนุนโซนนู้นต้องเดินลุดสะพานไปนู่นอีก โอ้โหบรรยากาศอย่างเด็ด มาดูห้องพักตรงนี้ครับ เขาบอกว่า ราคาถูกถือว่าเป็นไฮไลท์ของโฮมสเตย์เลย เนี่ยดูนะ ห้องละ300 บาทเป็นห้องพัดลมสำหรับใครแพ้แอร์แพ้อะไรเนี่ยมาพักห้องพัดลมได้ ดู มีห้องน้ำในตัวอีกต่างหากนี่ โอ้ถูกจนเหลือจะเชื่อครับ โฮมสเตย์เกาะช้างเลี้ยวซ้าย ห้องพัก300 บาทนี่ มีห้องน้ำในตัวนี่เห็นนะ นี่เตียงนอน1เตียงและที่มันเป็นไฮไลท์ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะบอกว่าห้องนี้มันไฮไลท์ยังไง เนี่ยมี4ห้องห้อง300 <laughs> ไฮไลท์คือ ห้องพักตรงเนี้ยอยู่ใกล้จุดตกปลาเขาหมดแล้ว อยู่ติดสะพานเลย เนี่ย เห็นไหม <laughs> เดินตกปลาไก่เขาหมดเลยเนี่ยอยู่ลานกิจกรรมอยู่ข้างๆห้องเลยเนี่ย แม่ ถือว่า พักที่ห้องแล้วก็ ไม่ต้องเดินออกมาตรงนี้ไกลเนี่ยเห็นไหม เนี่ยโซนเนี่ย300ไฮไลท์ความสวยเขาอยู่นี่ สะพานไม้ยืนออกไปโอ้โห สวยจริง โอ้โหดูบรรยากาศ วิวหลักล้านเลยอย่างนี้นี่โฮมสเตย์สมบัติของเปิ้ล แม่ ได้ปลาไม่ได้ปลาก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าบรรยากาศนี่คุ้มสุดๆแล้วครับ กับราคา700 พันนี่แม่ ทางเด็กก็รีวิวแบบง่ายๆเนี่ยเนาะเอาตรงๆครับ รีวิวกันแบบตรงๆเลย จะอ้วนได้ปลายัง
กี้โดนครับเป็ดผมครับ
ฮะ
โดนแต่หลุด
หลุดเหรอ
แดงครับ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ดิ
ปลาอะไร
ถามว่าล่ะ
ตัวขนาดไหนทำมือ
ประมาณเท่านี้
เท่านี้
ดึงเบ็ด
<laughs> อะไร
พืดไปเลย
อ๋อ
เกือบหักน่ะ
นี่ ใครอยากตกปลานี่มาเลยโฮมสเตย์ตกปลาได้บรรยากาศโคตรดี นะเด็กๆเอาแล้วครับเบ็ดคนละคัน
นี่
ตกกันอยู่นะไหนโดยได้ยัง
ไง
จะมองเลย
ไหนชูหน่อย
ไม่กระมงอ่ะ
ยกเอ้ยกูโดได้ เอากูโดได้หนึ่งตัว
ก็ได้
เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย นี่ทุกคนดู นี่โอ้เป็นฝูงเลยอ่ะ มาไงวะเนี่ย นี่
ยังไม่ติดด้วย เดี๋ยวจะเอาได้ไหม
อยากไม่ติดอ่ะ
ยอ ยอ
โอ้ย ฝูงลูกปลาเข้าครับ ตามภาษาคนหากินเนาะ เด็กๆเข้าใช้เบ็ดกันไปฉางเดชเอาหลอบมาด้วย3 ลูกนี่เอา หาเหยื่อกันแล้วตกได้ลูกปลามาแล้วทำเหยื่อหลอบแล้วลองโยนดูแถวๆโฮมสเตย์เนี่ย
เอ๊ะ ติดเชือก
เผื่อฟุกเผื่อฟุก
เอ๊ะติดเชือกเอาออกให้หน่อยตรงเนี้ย
เผื่อฟุก
ก็น้ำบอกว่าอยู่เฉยๆไม่เฉยเลยตะอ้วนอ่ะ ไม่ฟังที่น้าพูดเลย
<laughs> จะอ้วนไม่ฟังน้าเลยจะอ้วนจะอ้วน <laughs> เอาหมานไม่หมานก็ลองมาดูกัน นี่
กุ้งปล่อยได้
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
กุ้งหลุด กุ้งหลุดเองไม่ได้ตั้งใจปล่อยเลยนะนี่
โอ้ทางระบายแล้ววะ
เดี๋ยว
แล้วตัวนั้นตัวอะไรอะ
เต็มเลยนะ
ปลา
ลงลูกปลา เอา
เด็กปลาฟรี
เนี่ย เราตกปลากันได้ตั้งเยอะแล้วนะแต่ว่าเป็นพวกลูกปลา
เขาสอกแล้วเขาสอกแล้ว
เอ้ยปลาฟรีอีกแล้ว
ปลาเล็ก
เรียบเลย
มันกระโดดขึ้นมา
ต้องห่วงเหยื่อหลุดโคโดเดี๋ยวพี่พาไปเอาเหยื่อปะ เอาเหยื่อไปโคโด หรือโคโดใส่เหยื่อปลอม
คือตีเหยียบตัว
ปะโคโดเดี๋ยวพี่เอาเหยื่อมาฝากใส่เหยื่อจริง
ก็ยังมีตัวเป็นอยู่ปะ
ไม่เป็นละ
เฮ้ยมันลอยมงทำเหยื่อรอบเลยอะ
ดีนี่แหละ
ยอดว่ะ
นี่ เหยื่อกระมง เฮ้ยเต้ ฝูงไอ้หลอน เอา เรามันคนหากิน นี่กับบรรยากาศอู้บรรยากาศดีจริงๆเกาะช้างเลี้ยวซ้ายทุกคนเนี่ย ประกอบรอบและรอบนี้เรียกรอบดักปู อ่ะ อย่างงี้ จะมีงาสองงา นี่ พร้อมแล้วหนึ่งลูก เดี๋ยวใส่เหยื่อให้เสร็จแล้วไปดักด้วยกัน นี่ โยนแต่ถุนเนี่ย ปาบ เอา <laughs> ดูดักไว้3ลูกครับเดี๋ยวมาลุ้นกันโดนไม่โดน เอาแล้วเอาแล้วโฮมสเตย์ก็เปิดไฟเขียวล่อหมึกให้แล้วครับ แล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยหมดเวลาของเด็กๆแล้วมา เป็นช่วงเวลาของผู้ใหญ่ครับไหนดู โอ้โห สมบัติของป้นโอ้โหไส้โล เก๋าดีด้วย มาส่องที่ไฟกันชัดๆหน่อยครับนี่ เทียบกับมือนี่ เก๋าดีครับ เก๋าดีไส้โลโอ้โห โฮมสเตย์ราคาไม่แพงครับแหมโดนไอ้เก๋าอย่างงี้ สวยสวยสวย อ้วนตะโกนเรียกแล้วครับ <laughs> อะไรอ่ะ
เก๋า
โอ้ย เฮ้ย เจ้าบีมโดนไอ้เก๋ามาอีกตัวครับเก๋าดี เฮ้ยฝีมือว่ะแหม
ตัวหนึ่งยังไม่ห่างครับ
เมื่อตอนกลางวันได้2ตัวแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ตัวโอ้โหเจ้าอ้วนโดน3ตัวแล้วทุกคน แหม
เก่งกว่าพ่อมันอีกอะ
พ่อยังไม่ได้เลย
<laughs> พ่อยังไม่ได้สักตัวเนาะ
ใช่
เอาเจ้าอ้วนล่อ3ครับ พักกินข้าวครับมือคำนี่ ชุดนี้นี่เป็นของที่ร้านก็ทำเป็นอาราคาร์ทนะก็คือราคาตามเมนู4อย่างนี่ก็ข้าวโถหนึ่งอ่ะเปล่าเราเท่าไหร่พันเนาะ
1,000 บาท
1,000 บาทนี่ราคาเกาะครับหมึกผัดน้ำดำนี่ยังเด็ดนี่ แล้วก็
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำนี่ ไข่เจียวแล้วก็ยำทะเลนู่น มา กินข้าวกันทุกคน วันนี้มาเที่ยวเกาะคืนครับนี่ กินข้าวกินปลาเสร็จเนี่ย มาหลอบ3ลูกลองยกเป็นไง <laughs> พอมีตัวมั้งเปล่า เผื่อฟุกๆเนาะ อุ้ยเหมือนมี อะไรไม่รู้นะ เฮ้ย โอ้โหปูบ้าเลย ปูไหลน่ะ เฮ้ย โอ้โหเป็นซิปอะ เนาะ โอ้โห ไม่ น่าจะปูหินทั้งนั้นเลย เป็น10ตัว ตายแล้ว ทางใต้เขาน่าจะเรียกว่าปูเหล็กไฟหรือเปล่าเนาะปูงี้นะ บ้านช้างเด่นเรียกว่าปูหินครับดูลูกเดียว10 ประตู ยืมถังโฮมสเตย์เข้ามาก่อน ว่า นี่ โอ้โหลูกเดียวนะเนี่ย ไม่เดี๋ยวไปดูอีก2 ลูก ตรงนี้ดักอยู่ ข้างปางกลางเลยเนี่ย มีอะไรมั่ง ลูกนี่ เอ้ย ลูกนี่ได้ไม่กี่ตัว นี่4 ตัวปูหินกัน ลูกสุดท้าย มีไหม โอ้ยมีแล้วนะเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อ ดักอยู่ข้างโฮมสเตย์เนี่ย อุ้ยนี่ปูใบ มีปูใบด้วย <laughs> นี่ ลูกนี่ได้ปูหินอีก4-5 ตัวปูใบตวง หลอบ3 ลูกดูทุกคนโดนเป็นมือแล้วนี่ <laughs> ปูหินล้วนๆเลยมีปูใบตวง นักตกปลาก็ยังเอาอยู่นะช่วงที่เรามาเนี่ยมันเข้าฝนแล้วไปหลดเนาะ
ครับผม
ตกปลาอย่างนี้มันก็จะไม่เก่งหรอกตกปลาอย่างนี้มันต้องช่วงไอ้ ฤดู <laughs> ถอดเสื้อหนังแดงมันต้องช่วงลมลงฤดูหนาวครับถึงจะเก่ง แต่ว่าช่วง นี่อยากมาเที่ยวเกาะช้างก็ เจอโฮมสเตย์นี่ก็มารีวิวให้เขาที่นี่ บรรยากาศกลางคืนครับ ก็ ถือโอกาสนะ พี่ๆน้องๆน้าๆทำคลิปก็ มาพักผ่อนในการในบรรยากาศกลางคืนโฮมสเตย์นี่ก็จะมีแต่พวกเราครับ ช่วงนี้ช้างเล่นมาเป็นวันศุกร์อ่ะก็ยังไม่ค่อยมีลูกค้ามันไม่ใช่ ฤดูท่องเที่ยวนี่บรรยากาศสะพาน เรือจอดอยู่งั้นเย็นๆตอนเย็นที่พาไปเดินแล้วสวยๆนะทุกคน ก็หลังจากที่เราตกปลากันเมื่อคืน ก็ ปลากินแต่ตัวไม่โตครับได้ใหญ่สุดก็เก๋าเนาะเช้ามาน้ำแห้ง สงัดเลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไปดูหลอบกันดีฟ้า บรรยากาศเช้าๆคุณดูรอบเราหลักดักอยู่ตรงไหนเมื่อคืนพ่อกูไปรอบหนึ่งแล้วนะ นี่ตรงนี้ ไปดู มีหรือเปล่า ตัวเล็กชอบ ยกรอบครับ ฮะ มีเหรอ เฮ้ยน้ำแห้งรอบโผเลย <laughs> อ้าวมีปูด้วย เดี๋ยว อึ๊บ อ้าว ยกขึ้นมาดิสาวขึ้นมาอุ้ยปู อ้าวมีรอบไว้ไม่มีอดครับนี่ <laughs> สาวขึ้นมา <laughs> อึ๊บอึ๊บ เอา โอ้โหดู <laughs> มีปูอะไรบ้างเอ้ยปูใบแก้ว นี่ มีปูใบมีปูหิน เนี่ย ปูใบตัวเบลเลอร์เลย อ่ะ เฮ้ย อึ๊บนี่ตวง อัพ
ทำถือไหม
นี่ เหลืออีกสองลูก อึ๊บเอา มีหรือเปล่าลูกนี้ นู่นรอบ
มี
มีป่ะ
มี
จับเชือกมาจับเชือกสาวมา เฮ้ยตรงนี้ดักอยู่ข้างป่า นี่ นี่โดนอีกแล้ว <laughs> ปึ๊บ นี่ หลายตัวนะปูอะไรปู หินเหมือนเดิมนี่ ลูกสุดท้ายตรงไหนโด มีเปล่า
อยู่นั่น
มีเหรอ
โอ้ my god
แต่อันนี้เชือกมันขาดเหรอ ไหนอ่ะอู้นู่นไงปู <laughs> อยู่บนบกตึงเลย ใช้เบ็ดตกขึ้นมาครับ <laughs> ได้ไหม โอ้ยโดโดได้อีกแล้วเนี่ยอุ้ยปูใบแก้ว นี่ นี่ ปูใบกับปูหินครับโอ้ มาละ <laughs> คนดักปูมาละ <laughs> เดินเติมเตรียมเติมเตรียมมานี่ได้เพิ่มมาอีกหลายตัว อ่ะแกะเทลูก หนูใจบัว
เอาหลบหลบ
<laughs> <laughs> ก็ มาแบบครอบครัวก็สนุกครับบ้านเขาใหญ่โตนี่ลานกิจกรรมเขามีหลายโซนหลายอะไร นั่งเล่นพักผ่อนสบาย
ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบลูก
<laughs> ถ้ามีแบบ
ปู
ปิ้งย่างอะไรมาเนี่ยก็ เรียกว่าสบายๆเลย บรรยากาศโคตรดีครับ ดู เอาวางไว้อีกลูกหนึ่ง โอโดหมานปูแล้ววันนี้ เนี่ยปูใบได้ 2-3 ตัวนะปูใบอ่ะ มันแกะเกาะแข็งเลย เอา ตวง นี่ นี่ทุกคนดู โอ้ ต้มกินเป็นมือครับเนี่ยทั้งปูใบทั้งปูหิน แหมมีหลอบมาไม่อดครับทุกคน เจ้าบีมตกปลาแล้วครับเช้าๆเนี่ย บรรยากาศเช้าๆสวยจริงๆ นี่ ตัวโฮมสเตย์สมบัติของเปิ้ล กิจกรรมเขาเนี่ยมีหลายอย่างนะถ้าลูกค้ามาตรง ช่วงจังหวะ ที่ว่าคืนลมสงบเนี่ยเขาจะมี กิจกรรม ออกเรือไป ดำน้ำดูปะการัง ตามชายเกาะอะไรอย่างนี้ด้วยก็ ราคาที่ช่างอเดชมาพักเนี่ยอย่างที่บอกว่า มันเป็นราคาต่อคืนมีทั้ง ถูกสุดของพัดลม300 บาทเองทุกคนต่อคืนนะ แล้วมันเป็นเกาะช้างเนี่ยราคา300ถือว่า ถูกจนเหลือจะเชื่อเลยแต่ว่ามันเป็นห้องพัดลมใครแพ้แอร์แพ้อะไรเนี่ยนอนห้องพัดลมก็จะถูกสงัด แล้วก็ห้องแอร์ก็เริ่มที่700 1,000อะไรเงี้ยราคาเกาะถือว่าไม่แพงเลย แล้ว ช่วงที่ตกปลาได้เนี่ย ตกปลาดีๆเนี่ยมันต้องเป็นช่วง ฤดูลมลงอ่ะช่วงฤดูน้ำหวานฤดูหนาวช่วงนั้นอ่ะปลาจะเก่ง แต่ช่วงช่างเด็ดมาเป็นช่วงฝนละมันก็ พอได้เห็นตัวแต่ก็ไม่มากไม่ไม้ พอได้มาพักผ่อนพอได้มาสนุกแล้วก็ ห้องที่ช่างเดชมาพักเนี่ย เป็นห้องเปล่าไม่มีอาหารเช้านะทุกคนราคานี่ ก็คือเขาเนี่ยมีหลายอย่างแบบว่าจะเช่าห้อง ต่อคืนแบบช่างเดชก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ เช่าเป็นกรุ๊ปทัวร์อะไรเงี้ยก็ได้เหมาหัวพร้อมอาหาร เย็น อาหารกันละที่ อาหารเย็นเหมือนบุฟเฟ่ กินปูดูเหยี่ยวทางจันทร์น่ะก็คือเหมาเป็นรายหัวแล้วก็จะมีอาหารเย็นอาหารเช้าอะไรให้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็มีกิจกรรมพาไปเล่นน้ำตามชายเกาะไปดำน้ำดูปะการังด้วยก็รายละเอียดต่างๆเขามีมากกว่านี้ก็ช่างเดชอยากให้สนใจจริงๆอ่ะโทรสอบถามโดยตรงกับทางรีสอร์ทเขา ทางโฮมสเตย์เขาเลยดีฝ่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเนาะอย่างที่ช่างเดชมาก็คือ เน้นมานั่งเล่นตกปลาครับเอา ห้องเฉยๆไม่ได้ว่า ขอเป็น รวมมื้ออาหารอะไรก็ โฮมสเตย์เกาะช้างเลี้ยวซ้ายสมบัติของเปิ้ล ราคาถูกจนเหลือจะเชื่อห้องเริ่มต้นห้อง300 บาทเองอ่ะใคร ชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็ลองมา พักมาเที่ยวหากันดูนะครับบรรยากาศดีมากโอเค คลิปนี้ช่างเดชก็จบละ พามาเที่ยวพามาพักผ่อนหนึ่งคืน ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย